เอ่อสวัสดีครับ ผมนายพชร แสงสุวรรณเลขที่สามนะครับมห้าทับสิบสามนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบาย ลักษณะพืชที่ผมเจอที่ซอยข้างบ้านผมนะครับ พืชชนิดนั้นนะครับ มีชื่อว่าต้นมะกรูดนะครับ ลักษณะลำต้นนะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะครับ เนื้อไม้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เปลือกเรียบมีสีน้ำตาลอ่อน ลำต้นนะครับแตกกิ่งก้านจำนวนมากนะครับ ตั้งแต่ระดับล่างของลำต้นทำให้ลักษณะเป็นพุ่มตามลำดับนะครับ และมีกิ่งเป็นหนามแหลมยาวนะครับ สูงประมาณ สองถึงห้า เมตรนะครับ แล้วก็ลักษณะใบนะครับ ใบมะกรูดนะครับ ประกอบออกมาเป็นใบเดี่ยว มีก้านใบแยกออกนะครับ เป็นครีบคล้ายแผ่นแดงนะครับ ใบหนาเรียบนะครับ มีผิวมัน สีเขียวตามอายุของมันนะครับ ถ้าแก่หน่อยก็จะสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็ใบคล้ายใบไม้สองใบต่อกันนะครับ เพราะว่ามีใบต่ออยู่ตรงกลางนะครับ แบบนี้ครับ ขนาดกว้างประมาณสองเอ้ย ขนาดกว้างประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตรนะครับ ยาวประมาณ ห้าถึงสิบสอง เซนติเมตรนะครับ ลักษณะรากนะครับ เป็นรากแก้ว มีใบเลี้ยงสองใบ เอ่อ ที่พอตอนเริ่มออกนะครับ จะเป็นระบบรากแก้ว ถ้าเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ จะเกิด จะไม่เกิดเป็นข้อและก็ปล้องนะครับ และต้นมะกรูดนะครับ จะลำเลียงอาหารเข้าสู่ลำต้นนะครับ มากกว่าดูดโดยตรงนะครับ ครับ เว็บที่ผมเอามานำเสนอนะครับ คือเว็บ เว็บที่ผมเอามานำเสนอและรวบรวมข้อมูลนะครับ ก็คือเว็บพืชเกษตร ดอท คอม นะครับ พี ยู อี ซี เอช เค เอ เอส อี ที ดอท คอม นะครับ ครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ สวัสดีครับ